รอเวลาหมด สิ่งที่ฉันนั้นทำพลาดไป
เออ สิ่งที่ใจนะ <laughs> เอ้ย ทำไมมันเหมือนอ่ะ
ให้แต่งเป็นอะไรหรอครับ
ข้างบนเลยลูก ข้างบนเลยลูก
พี่โนว่ามีหน้าม้าไหม
ได้หมดเลยค่ะ มีก็ได้ไม่มีก็ได้ ขอให้แค่แบบว่าออกมาตรงคอนเซปต์ กระเป๋าไม่ work
ไม่เอาชิคกี้พายได้ไหม
ถ้าไม่เอาหนูเอาไว้เล่นรอบหน้านะลูก ถ้าไม่เอาหนูเอาไว้เล่นรอบหน้านะ แล้ว อี พี ถัดๆไปอ่ะ แม่จะให้แต่งตัวแล้วต้องมีแบบว่าคัดออกด้วยนะ ถ้าใครที่แบบว่าแต่งไม่ตรง reference แล้วก็แบบ ไม่เหมือนเลยอะไรอย่างเงี้ย แม่จะมีแบบว่าให้คัดออกนะลูกนะ แต่ว่ายังไม่ใช่ อี พี นี้นะ ยังไม่ใช่ อี พี นี้ มา พี่โนวาทำอะไรอ่ะ พี่โนวา โอเค เดี๋ยววันนี้แม่ขอใกล้หน่อยนะลูกนะ อย่าว่ากันนะลูกนะ แม่ขอแบบใกล้ๆหน่อย ไม่ต้องสุดเวทีมากนะ
ชิคกี้พายติดแก้ม
โอเคมา แม่ล็อกมุมกล้องแล้ว แม่ล็อกมุมกล้องแล้วมา พร้อมกันหรือยังเอ่ย พร้อมกันหรือยังคะ เดี๋ยวแม่เอาแอคหลักพิมพ์
พร้อมหรือยังคะ
อืม
ไม่นะเน็ตฉัน โฟนพร้อมแล้วงับ
โอเค น้องโฟนพร้อม ทุกคนค่ะ เหลือเวลาอีกแค่สิบห้าวินะคะ ใครยังไม่พร้อมตอนนี้ต้องมาเข้าแถวได้แล้วนะ
ตานี้รีไหมครับ พร้อมแค่ห้าคน
อืม แกอยู่ในห้องมีต้องเป็นสิบกว่าคนไม่ใช่หรอ
ชิคกี้พายติดแกรม
สาม หนึ่ง ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เนี่ย สิบสามคนว่ะ อยู่ตั้งสิบสามคน หนูถอยหลังไปอีกลูก มันล้นเกิน
ขอไปเปลี่ยนรองเท้าก่อน
หนูเอาใหม่ เอาใหม่ หนูมาใหม่ลูก โอเคได้ ได้ค่ะ โพสค่ะ มีท่าโพสไหมคะ คนนี้ไม่มีแว่นขาวอ่ะ คนนี้ไม่มีแว่นขาว อืม อืม
มีโนวาสี่คนคิดว่าใครเหมือนสุด
ต้องรอดู โอเค คนแรกไม่ให้แปดนะลูกนะ โอเค ไปค่ะลูกป่ะ airtime เยอะแล้วลูก
ห้าคนสิ
อัน ปรบมือค่ะ คนนี้แม่ปรบมือ
แล้วก็นี่พี่โนว่าเฮ้ยชิกกี้พายทำอะไรนะตู้อาบน้ำ
คนนี้แม่ปรบมือ คือแต่งได้ตรง reference มาก ทรงผมถูกต้อง สีชุดถูก แว่นตาถูกนะคะ หูแมวอีก ถูกต้องค่ะ ลูกขาขยับมาข้างหน้าอีกนิดนึงแล้วโพสได้ไหมลูก สวยมาก สวยมาก เหมือนมาก อันนี้คือแบบเป็น copy paste เลยนะคะ เป็น copy paste เลย ถูกต้องค่ะ
ชิกกี้พายมีปีก
ถูกต้องค่ะ ชิคกี้พายขา ผ่านค่ะ แม่ให้สิบเต็มเลยค่ะคนนี้ แม่ให้สิบเต็มเลยค่ะคนนี้ค่ะ ผ่านค่ะลูก คนถัดไปเชิญค่ะลูก อ่า อ่า คนนี้มีแว่นถูกต้อง ทรงผมถูกชุดถูก เออ สวยค่ะ สวย สวยมากลูก อ่า ถ้าโพสมา โอเค โอเค อ่า เลิศค่ะ ถูกต้องค่ะ คนนี้ไม่ให้สิบค่ะ ผ่านค่ะ โอ้ย ถูก ถูก
มีคนมาแย่งหน้าหนู
แม่ปรบมือค่ะ ถูก โนวาที่ถูกต้องต้องเป็นแบบนี้ ทุกคนค่ะ โนวาที่ถูกต้องต้องเป็นแบบนี้นะคะ ทรงผมถูกต้อง แต่งหน้าถูกต้อง ชุดถูกต้อง สิบคะแนนค่ะ สิบคะแนนค่ะลูก ผ่านค่ะคนนี้ เราแต่งกันเหมือนมาก ผ่านค่ะลูกค่ะ ผ่านค่ะ อ่า คนนี้ คนนี้ยังไง คล้ายๆคนแรกเหมือนกันเนาะ แต่ว่าชุดคนละสีกันถูก
ชิกกี้พายถ่ายที่โนวาตอนอาบน้ำ
ถูกต้องค่ะ อืม
คนที่กำลังเดินแย่งหน้าเหนื่อย
อ่า ผมถูก แว่นถูก แต่งหน้าถูกต้อง ชุดถูกต้อง ผ่านค่ะสิบคะแนนค่ะ
เขานี้แย่งหน้าหนู
สิบคะแนนค่ะ ผ่านค่ะ มีท่าโพสไหมคะลูก ขอท่าโพสหน่อยลูก โอเค เลิศ อืม อ่ะ ใจเย็นลูก ใจเย็นลูก เดี๋ยววอออก ใจเย็นนะลูกนะ เดี๋ยววอออกนะลูก อ่า ไปพัก <laughs> อ่า อุ้ย โนวามาแล้วจ้ะ อ่ะถูกต้อง หน้าถูกผมถูกชุดถูกต้องค่ะ อ่า อ่า ถูกต้องลูก เก่งมาก เก่งมาก สิบคะแนนค่ะลูกค่ะ ความเหมือนนี้ไม่มี ไม่มีอะไรเหมือนไปมากกว่านี้แล้ว ผ่านค่ะลูกค่ะ ไปพักได้เลย ไปพักได้เลย สิบคะแนนเต็มค่ะลูก ถ้าโพสมันจึงเกินแต่ละคน อ่า อันนี้โนว่าแบบติดแกรม โนว่าติดแกรมมาก ชิคกี้พายอยากมีผัว ชิคกี้พายอย่าบังเพื่อนนะลูกนะ ใครที่ประกวดไปแล้วอย่าบังเพื่อนนะคะ คนที่แบบแข่งไปแล้วอะเราว่าวิ่งบังเพื่อนอะระวังโดนตัดสิทธิ์นะลูกนะ แล้วชิคกี้พายติดแกรมไปไหนแล้ววะ หายไปเลย คนถัดไปเชิญค่ะ คนถัดไปเชิญค่ะ
อย่าบังคนอื่นนะคะ
อย่าบังเพื่อนนะลูก อย่าบังเพื่อนนะลูก ถูกต้องมาก คนนี้ถูกต้อง เต็มสิบค่ะ เต็มสิบค่ะ ถูกต้องมากค่ะโจลี่ ไปค่ะลูกโจลี่ อืม วันนี้วันนี้ชิคกี้พายคือดัดผมลอนมาด้วย มาค่ะลูกคนถัดไปค่ะ หมดหรือยังเอ่ย หมดหรือยังเอ่ย อย่าบังกล้องนะ ใครบังกล้องแม่ตัดออกจากคลิปเลยนะ ว้าว เออ เออ อันนี้ชิคกี้พาย อี พี ไหนเนี่ย อันนี้ชิคกี้
เฮ้อเฮชิกกี้พายเองค่ะ
ชิคกี้พาย อี พี ไหนคะเนี่ย เวอร์มากนะคะลูก เวอร์มาก ชิคกี้พาย อี พี ไหนเนี่ย คือแต่งเวอร์มากอะ เออ ชิคกี้พายมีออร่าฉ่ำ โอเคค่ะลูก โอเคค่ะ สวยมาก เต็มสิบค่ะ airtime เยอะ
หลังเวทีมีแมงกะพรุนด้วย
airtime เยอะมาก ใครบังกล้องค่ะลูก อย่าบังกล้องค่ะ อย่าบังเพื่อนค่ะ อย่าบังเพื่อนค่ะหนู เดี๋ยวแม่ไม่ให้เล่นด้วยนะ อ่า โอโซนถูกต้องค่ะ อันนี้โนวา
อันยอง
เป็นช็อตโนวากำลังส่งเมลหามิสเตอร์แบล็กหรือเปล่า อันยอง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นช็อตที่โนวากำลังส่งเมลหามิสเตอร์แบล็กใช่ไหม ฉันว่าใช่แน่เลยอะ ถูกต้อง โนวากำลังส่งเมลหามิสเตอร์แบล็กแน่นอน ฉันว่าใช่ ทุกคนว่าไง ทุกคนว่าใช่ปะ ผ่านค่ะ เต็มสิบค่ะคุณลูก แม่ซื้อหมูกรุบมาแม่อยากกินหมูกรุบอ่ะ อ่า คนนี้เป็นยังไงบ้าง อ่า ถูกต้อง แว่นถูก ผมถูก โบถูก
ตาหน้าแข่งด้วยจ้า
ชุดถูก เต็มสิบค่ะลูก ทีเนี้ยต่อไปอ่ะ ถ้าใครบังกล้องนะ แม่จะคัดคนแล้ว แม่จะคัดคนแล้ว ใครบังกล้องปุ๊บนี่ตกรอบเลย ถึงแม่จะให้สิบคะแนน แต่ถ้ามาแกล้งเพื่อนมาบังเพื่อนอ่ะ แม่จะให้ตกรอบเลย แล้วทีเนี้ยต่อไปนะ แม่จะทำเป็นห้อง วี ไอ พี แล้วจะให้คนที่แบบ แม่จะคัดกรองคนเลย ชอบแกล้งกันดีนัก เออ ไอคนที่มันชอบแกล้งเพื่อนจะได้ไปเล่นกับช่องอื่น ช่องอื่นคนดูเยอะกว่าแม่นะ แม่บอกไว้ก่อน พี่โนวาทำอะไรอะ
คิว สาม แอล ห้องดำ
ชอบบทมาก พี่โนวาทำอะไรอะ แอบส่งเมลหามิสเตอร์แบล็คหรือเปล่า พี่โนวาแอบส่งเมลหามิสเตอร์แบล็คหรือเปล่าคะ โอเค สวยค่ะ เต็มสิบค่ะลูกขา เต็มสิบค่ะลูก แม่ให้สิบค่ะ แม่ให้สิบค่ะ รอดวะ ทำไมมันลดจังวะ แต่ละคนทำไมมันแต่งกันลดจัง อ่า
ต้องจุดนะคะ ถึงสิริจะอ่าน
ชิคกี้พายตอนท้องลูกออกมาเป็นตุ๊กตา <laughs> ถูกต้อง ถูกต้อง อ่า สวัสดีค่ะ ใช่ไหม ชิคกี้พายตอนท้องมาเป็นตุ๊กตาใช่ไหม บียอนเซ่อยู่เบื้องหลัง เออ อี พี หน้า ไม่ใช่ อีพีหน้า
ชิคกี้พาย
แคมเปญหน้าเอาเป็นบียอนเซ่ดีไหม อืม แคมเปญหน้าเอาเป็นบียอนเซ่ดีไหม ถูกต้องค่ะลูกสิบคะแนนค่ะลูกมีแข่งค่ะ
มีแข่งอีกไหมอ่า
มีแข่งเรื่อยๆเลย อืม ไว้แรงมาก หมึกกรุบอร่อย อืม
หมายถึงไลฟ์นี้อ่ะ
โนวาติดแกรม มีค่ะ มีค่ะ
ได้สิบดีใจจอ
ไว้แรงมาก ใครใช้ชื่อ แอคเคา แอคเคาชิคกี้พายมาติดตามฉันเนี่ย เต็มสิบค่ะคนนี้ เป็นชิคกี้ เป็นโนวาติดแกรมนะ สวยมาก ชุดสวย อืม จึ้งมาก อือหืออันนี้เป็น
ตาหน้ารีหรือเซิร์ฟเดิมคะแง้ว
โน อันนี้เป็นโนวาผสมผสมลันลาไหม โนวาผสมลันลาหรือเปล่า แล้วเหมือนมากอ่าสับ สับ สับถูกต้องค่ะลูกเออ เป็นโนวาผสมลันลาเวอร์ ผ่านค่ะเต็มสิบค่ะลูก อุ๊ยเผ็ดเหมือนกันเนาะ หมึกกรุบอร่อยอ่ะแต่เผ็ดนิดนึง หมดหรือยังเอ่ยหมดหรือยังเอ่ย
ใกล้เข้าได้แล้วแต่น่าจะแต่งไม่